สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่มีความพยายามอย่างยิ่งของกลุ่ม BRICS นะครับในการใช้เงินท้องถิ่นทดแทนเงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าขายระหว่างกันล่าสุดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสกอตต์เบรเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกมากล่าวว่าบรรดาชาติสมาชิกกลุ่ม BRICS จะไม่มีทางหาตัวเลือกอื่นเข้ามาแทนที่ดอลลาร์สหรัฐได้แม้หากว่าพวกเขามีความพยายามอย่างหนักก็ตาม ความเห็นนี้มีขึ้นในขณะที่บรรดาสมาชิกของกลุ่ม BRICS รวมถึงรัสเซีย จีนและอินเดียกำลังดำเนินการเพิ่มมากขึ้นในการใช้สกุลเงินท้องถิ่นชำระเงินทางการค้าระหว่างกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหล่าชาติสมาชิกกลุ่ม BRICS ยกระดับความพยายามลดพึ่งพาสกุลเงินตะวันตกในการค้าขายแบบทวิภาคีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตะวันตกกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียอายัดทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียที่อยู่ในรูปแบบสกุลเงินยูโรและเงินดอลลาร์สหรัฐที่เก็บไว้ในสหภาพยุโรปท่ามกลางสถานการณ์ลุกลามบานปลายของความขัดแย้งในยูเครนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเบรเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐได้พูดถึงเป้าหมายทางเศรษฐกิจและการคลังของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอ้างด้วยว่าไม่มีสกุลเงินอื่นใดที่จะสามารถทดแทนเงินดอลลาร์ได้ ผมอยู่ในตลาดการเงินมานานกว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ปีและผมบอกกับพวกคุณได้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นที่จะมาแทนดอลลาร์สหรัฐประเทศอื่นๆเหล่านั้นก็คือกลุ่ม BRICS พูดไปได้เรื่อยพวกเขาอาจจะพยายามพลากสถานะสกุลเงินสำรองของพวกเขาแต่ไม่มีสกุลเงินสำรองอื่นที่สามารถทดแทนได้อีกเลย กลุ่ม BRICS ประกอบไปด้วยสมาชิกผู้ก่อตั้งอย่างบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้เช่นเดียวกับอียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านอินโดนีเซียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ส่วนเบลารุสโบลิเวียคาซัคสถานไทยคิวบายูกันดายูเครนมาเลเซียและอุซเบกิสถานคาดหมายว่าจะได้รับสถานะคู่หูของ BRICS อย่างเป็นทางการในปีนี้ขณะเดียวกันนั้นยังมีอีกกว่า สามสิบ ชาติที่ยื่นใบสมัครเข้าร่วมกับทางด้านกลุ่ม BRICS ความเห็นของเบรเซนต์มีขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งเสียงเตือนไปยังบรรดาชาติสมาชิกกลุ่ม BRICS ต่อการแทนที่ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยสกุลเงินสำรองอื่นๆเน้นย้ำขู่ว่าจะเก็บภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เขียนบน Truth Social แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้บอกว่าไม่มีโอกาสที่กลุ่ม BRICS จะแทนที่ดอลลาร์สหรัฐในการค้าขายระหว่างประเทศหรือว่าในเรื่องอื่นๆและประเทศใดก็ตามที่พยายามเช่นนั้นอาจจะต้องเจอกับมาตรการรีดภาษีจากสหรัฐอเมริกาในขณะที่ทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็กล่าวในประเด็นนี้ปฏิเสธบอกว่า BRICS ไม่มีแผนจัดตั้งสกุลเงินร่วมแต่เขาเน้นย้ำว่าทางกลุ่มกำลังพูดคุยหารือเกี่ยวกับแพลตฟอร์มลงทุนร่วมหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในหมู่ชาติสมาชิกของกลุ่ม BRICS ข่าวลือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดสกุลเงินเดียวกันในกลุ่ม BRICS แผ่ลามไปทั่วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ประธานาธิบดีลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวา ผู้นำของบราซิล ส่งเสียงสนับสนุนแนวคิดสกุลเงินค้าขายภายในกลุ่มเศรษฐกิจนี้ คู่ขนานกับยูโร อย่างไรก็ตาม ผู้นำคนอื่นๆของ BRICS ในนั้นรวมถึงรัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการพูดคุยหารือกันในความเคลื่อนไหวนี้ พวกผู้นำกลุ่ม BRICS เน้นย้ำมาอย่างต่อเนื่องว่า พวกเขาไม่ได้หาทางบ่อนทำลายดอลลาร์ และบอกว่าดอลลาร์อ่อนแอลงไป เพราะมันถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ